เป็นฝ้าผิวบางควรใช้ครีมกันแดดแบบไหน วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ ต้องบอกว่าครีมกันแดดเป็นไอเทมจำเป็นเลยสำหรับทุกคนนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย หรือว่าความหมองคล้ำต่างๆ แต่ก็อีกละค่ะว่าสำหรับคนที่เป็นฝ้าแต่ว่ามีผิวบางด้วยผิวแพ้ง่ายอีกต่างหากระคายเคืองง่าย ทาอะไรก็จะมักแพ้นะคะ ก็จะถามเข้ามาว่า เราก็รู้ว่าต้องทาแต่จะทายังไงดีในเมื่อมันแพ้อยู่อย่างนี้ วันนี้เลยจะมาแนะนำนะคะว่าครีมกันแดดสำหรับคนผิวแพ้ง่ายมีค่ะ เราสามารถเลือกได้เป็นกันแดดประเภท Physical Sunscreen การสังเกตนะคะว่าเป็น Physical Sunscreen ก็คือจะมีส่วนผสมของซิงค์ไดออกไซด์หรือไทเทเนียมไดออกไซด์สองตัวนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีผสมอยู่ในนั้นเป็นสารกันแดด คุณสมบัติของเขาก็คือเขาจะช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง แล้วก็อ่อนโยนปลอดภัยสำหรับผิวแพ้ง่าย ทาไปแล้วเนี่ยเขาจะเคลือบอยู่บนผิวอย่างเงี้ยเพื่อสะท้อนรังสีนะคะ แล้วก็จะล้างออกง่ายไม่อุดตัน อันนี้คือเป็นข้อดีเลย อยากจะแนะนำคนที่มีผิวแพ้ง่าย สิวชื้นขึ้นง่ายนะคะ หรือว่าคันง่ายเราก็ลองมาใช้แบบนี้ดูก็จะดีขึ้น โดยที่ว่าสามารถจะเทสทา บางคนเนี่ยไม่แน่ใจก็คือพอซื้อมานะคะ ให้ลองทาดูก็คือบริเวณหลังใบหูก็ได้ หรือทาบางๆบริเวณตรงข้างแก้มตรงนี้เลยนะคะ ข้างแก้มหรือว่าถ้าทาลงผิวหน้าได้ก็ดีค่ะ เพื่อให้เทสเลยว่าอยู่ระหว่างวันแสบผิวไหมคันเพิ่มไหมหรือว่ามีความระคายเคืองหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกไม่สบายผิวไหม ถ้าเกิดว่าเราทาแล้วไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ไม่คันนะคะ ไม่แสบ แล้วก็ทาแล้วโอเคกับผิว ก็ถือว่าเราเจอละกันแดดที่ใช่ แล้วก็มาใช้ทุกวันได้ โดยที่คนผิวแพ้ง่าย เราก็ยังต้องปกป้องผิวเราจากแสงแดดด้วย ก็ต้องทานะคะ ครีมกันแดด ทาให้ถึง2ข้อนิ้วชี้แบบนี้ โดยที่แบ่งทาทีละครึ่งค่ะ เราลงบำรุงก่อน แล้วก็ทาครึ่งแรกก่อนนะคะ 1ข้อนิ้วลงไป แล้วก็ทาทับตามอีก1ข้อนิ้ว เพื่อเป็นเกราะคุ้มกันถึง2ชั้น และถ้าใครเป็นฝ้าแล้วยังทำงานกลางแจ้งเจอแดดด้วยสำหรับคนที่มีผิวบอบบางอาจจะต้อง มีเหงื่อ พอเหงื่อมันออกคันหน้าตัวเองไหม ถ้าแพ้เหงื่อด้วยแนะนำล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยลงกันแดดอีกขั้นตอนหนึ่ง เพราะว่าถ้าเมื่อล้างหน้าออกเมื่อไหร่กันแดดมันก็จะหลุดล่อนออกไปแล้ว ก็ต้องทาซ้ำค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ วันนี้เราก็มีแนะนำด้วยเช่นกันสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย แนะนำเป็นตัวนี้เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ข้อดีนะคะ ตัวนี้เป็น Physical Sunscreen จะใช้แร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง แล้วก็ล้างออกง่ายมากๆ ไม่อุดตันผิว เข้าได้ทุกสีผิว ตัวนี้จะเป็น 4 in 1 เลยค่ะ ถือว่าจบเลย เป็นทั้งบำรุง กันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียม ทาไปแล้วจะมีสีเนื้อเนื้อเพื่อให้อะไร เพราะบางคนเนี่ยเจอทาไปแล้วหน้าขาววอกเกินไป ทาไปแล้วคือแบบแทบออกจากบ้านไม่ได้เลย หน้าออกเขียวๆ หน้าออกหม่นๆ หรือว่ามันระหว่างวันต้องอยากลองนะคะ อยากให้เปลี่ยนมาลองดูตัวนี้จะติดใจ แล้วมันเข้าได้ทุกสีผิวจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวขาว ผิวสองสี หรือว่าผิวคล้ำนะคะ ทาได้ทั้งหน้าและตัวเลย ในขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัม ราคาโปร 390 บาทเท่านั้นค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่เป็นฝ้าไปแล้ว อันนี้คือตัวที่ป้องกันผิวจากแสงแดดก็แนะนำเพิ่มเติม เป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะมีอะลาโทอิน วิตามิน B3 B5 ที่ช่วยปลอบประโลมเซลล์ผิว แล้วก็ทำให้ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน อาการแพ้สาร อาการที่เราเป็นผิวแพ้ง่ายมา รวมไปถึงตัวที่ลดเม็ดสีเมลานินก็จะเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ ที่ทำให้เม็ดสีเมลานินเนี่ยในเอนไซม์ที่กระตุ้นฝ้าต่างๆ ลดลงอย่างปลอดภัยค่ะ และยังมีตัวเติมน้ำให้ผิวด้วย ผิวเราก็จะไม่แห้ง โดยเซรั่มจะใช้เช้าเย็นนี่นะคะ แล้วก็กันแดดอย่าลืมใช้ด้วย แล้วก็แนะนำอีกตัวหนึ่งสำหรับผิวแพ้ง่ายคือ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง สนใจเซตนี้ทักเข้ามาได้เลยค่ะ